พิสูจน์รักแท้ด้วยการ ลุยไฟ วิ่งลุยไฟ
เป็นแฟนโจทย์ถามนะฮะเป็นแฟนกันต้องแสดงออกอย่างไรให้ถูกประเพณีไทยวิ่งลุยไฟ
ที่สุดแล้วค่ะ
เป็นแฟนกันต้องแสดงออกอย่างไรให้ถูกประเพณีไทยอันนี้ดีฮะน้องๆผู้หญิงผู้ชายนักศึกษานะฮะกอไก่เดินโอบไหล่ซื้อของขอไข่นอนหนุนตักในที่สาธารณะคอควายชวนกันไปทะเลค้างคืนงองูชวนไปทานข้าวดูหนังจอจานป้อนข้าวกันในร้านอาหารโอบไหล่หนุนตักค้างคืนได้ไหมครู
ใช่ค่ะ โอ้ ไม่ได้เลยทั้งสามอย่างโอ้สะเทือนใจ
มันผิดไหม
มันผิดประเพณีแล้วก็ผิดผีคลำ
คลำคืออะไรครู
คลำไม่ใช่คลำคลำ
คลำ
คลำหมายถึงการผิดผีแบบรุนแรง ถ้าเป็นอีสานนี่คือจับแต่งงานกันเลยนะคะ
ต้องแต่งงานกันเลย
ไม่ได้เลยจริงประเพณีบ้านฉันเนี่ย
เอาแล้วยัง ดูหนังกับร้านอาหารนะครู
อันนี้หนักเลยเราไม่ควรทำอะไรก็ตามในที่ที่มืด
แล้วคำตอบที่ถูกต้องควรจะตอบอย่างไรฮะ
ข้อนี้ก็ไม่มีข้อถูกค่ะ
อ้าวแล้วทำไงให้ถูกต้องที่สุดครับครู
พิสูจน์รักแท้ด้วยการ ลุยไฟ วิ่งลุยไฟ
เป็นแฟนโจทย์ถามนะฮะเป็นแฟนกันต้องแสดงออกอย่างไรให้ถูกประเพณีไทยวิ่งลุยไฟ
ที่สุดแล้วค่ะ ผู้ชายที่จะทนความเจ็บปวดรวดร้าวโดยจะมีแผลชะคันหรือไม่ไม่รู้
ครับ
นี่คือรักแท้เลย
แต่มันอันตรายนะครับครู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะสมัยก่อนเขาก็ทำกันขุนช้างขุนแผนเห็นไหมคะวิ่งตาเหลือกเลย
เอานะฮะ
แล้วทุกวันนี้ถามว่าทุกวันแล้วจะไปหาไฟที่ไหนไปภูเก็ต
ครับ
มันจะมีพิธีกินเจกองไฟเนี่ยมีเป็นร้อยไปวิ่งเลือกเอาเลยจะวิ่งแถวไหนเลือกเอาเลย
ผม โอ้ฮะ
รักแท้ รักแท้แพ้ลุยไฟ
รักแท้แพ้ลุยไฟสโลแกนครูเพ็ญศรีนะ
เอ้ย ใช่ค่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า